นายกไปต่างประเทศบ่อยจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้งบประมาณเปลืองค่ะ แล้วก็กลายเป็นช่องว่างในการบริหารราชการแผ่นดินจนทำให้นโยบายของรัฐบาลเนี่ยไม่ถูกผลักดันเต็มที่ข้อสันนิษฐานนี้เป็นจริงหรือเปล่า ถ้าไปถามสวตัวตึงอย่างสวกิติศักดิ์สวเสรีสววันชัยก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้นค่ะ วิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำสิ่งที่นายกกำลังเดินหน้ามันไม่ใช่ทางออกที่ทำให้ประชาชนได้รับอานิสงส์จากผลงานของรัฐบาลค่ะถ้าไปถามคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตนักการเมืองค่ายประชาธิปัตย์ก็คงจะมองแบบนั้นเหมือนกันวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงเลยทีเดียวใน Facebook ในเวลานี้นะคะแต่ถ้าเรามองอย่างใจที่เป็นธรรมด้วยเหตุและผลอีกฝั่งหนึ่งมองในใจนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าทีมไทยแลนด์ก็คงจะพยายามผลักดันให้ภาคการส่งออกภาคการลงทุนเดินหน้าต่อไปได้เพราะจะหมายถึงการจ้างงานค่ะ ตอนนี้นโยบายเรือธงของรัฐบาลอย่าง Digital Wallet ยังคงไม่เป็นรูปธรรมการเพิ่มรายได้ค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ก็ยังไม่เกิดมรรคเกิดผลนะคะก็เลยทำให้มีคำถามอย่างมากว่าวงประชุมของสมาชิกไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายมาตรา หนึ่งห้าสาม ของสวนะคะหรือมาตรา หนึ่งห้าสอง ของสสการซักฟอกที่เกิดขึ้นจะทำให้นายกรัฐมนตรีตอบคำถามเรื่องการบริหารราชการอย่างชัดเจนเมื่อไหร่แต่ สิบห้า มีนาคมนี้คงจะได้เห็นการแถลงผลงานในรอบ หก เดือนของรัฐบาลค่ะจะตรงใจใครหลายคนหรือไม่คงต้องติดตามค่ะ